วันหนึ่งเหรอ ก็ประมาณ100 โลขายหมดมะม่วงวันละ20 โล 25 โลก็ว่าไป พี่จะจริงจังมากๆคือฝรั่งเพราะว่า signature ของร้านพี่คือฝรั่งแช่บ๊วย มันก็จะเปรี้ยวหวานหอมๆกลิ่นบ๊วยละมุนละมุนมะม่วงเนี้ยพี่จะคัดเบอร์ยอดมาทำฝรั่งก็จะคัดเบอร์ยอดอย่างมะดันต้องลูกใหญ่นะ เบอร์จัมโบ้นะพี่อย่างเงี้ยมันก็เริ่มต้นจากวัตถุดิบเลยที่คัดมา สวัสดีค่ะ พี่ชื่อคุณอีทนะคะ เป็นเจ้าของร้านฝรั่งแช่บ๊วยคุณอีทวังหลังค่ะ จริง ๆ แล้วพี่อีทจะมี2รุ่น รุ่นแรกจากคุณพ่อคุณแม่ รวมๆแล้วก็ประมาณ 27 ปีอะค่ะ เริ่มต้นขายก็คือฝรั่งดองบ๊วย เริ่มต้นก็จะเป็นสูตรธรรมดา เอาลูกค้า โดยส่วนมากจะเอาลูกค้าเป็นครู อย่างแช่บ๊วยเราก็จะคัดเนื้อฝรั่งมาทำลูกค้าก็จะบอกเป็นอย่างเงี้ยดีแล้วพี่อีททำต่อไปนะ แล้วก็ยึดถือคำของลูกค้ามาปรับปรุงอะค่ะ อย่างฝรั่งของพี่อีทที่พี่คัดมานี่คือฝรั่งแป้งสีทองมันก็จะออกอมเปรี้ยวอมหวานอยู่ในตัวของเขาแล้ว มีความอร่อยของเขาอยู่ในตัว แต่พอมาแช่กับน้ำบ๊วยที่เราทำขึ้นมา มันก็จะเปรี้ยวหวานหอมๆกลิ่นบ๊วยละมุนละมุนมะม่วงพี่จะตามฤดูกาลค่ะ มีมันฝรั่งมีเขียวเสวย มีมันขุนสี มีเขียวสามรสมีแก้วขมิ้น ซึ่งพี่ก็จะคัดแบบสไตล์มะม่วงมันกับมะม่วงเปรี้ยวสามรส เนื้อที่ร้านของพี่อ่ะพี่จะคัดเนื้อกรอบฟู มันระดับ100 โลเขาก็จะคัดมันก็ไม่ได้กรอบฟูหมด บางคนเขาก็ชอบกรอบแข็ง แต่โดยส่วนมากของที่พี่ให้เขาคัดคือกรอบฟู เพราะกรอบฟูมันอร่อย แล้วพอมาเจอน้ำบ๊วยแช่เย็นๆเนี่ยมันชื่นใจ กรอบกรอบฟูนิ่มมีสามทาง ก็คือเข้ามาก็ถูกใจหมด รสชาติจะเน้น2รสไอ้ตัวนี้มันจะอมเปรี้ยวอมหวานอมหอมกลิ่นบ๊วยค่ะ เวลาทานแล้วมันจะสดชื่นและชื่นใจ ยิ่งเย็นๆชื่นใจจริงๆค่ะ แล้วอย่างเงี้ยมันจะออก3รสพี่ก็จะใส่เกลือเข้าไปในน้ำบ๊วย รสชาติมันก็จะออกเค็มเปรี้ยวหวาน3รส เคล็ดลับจริงๆนะพี่อีทว่านะผลไม้ของเรามันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแต่เคล็ดลับของพี่อีทจริงๆคือจริงใจกับลูกค้าแล้วก็ปฏิสัมพันธ์กับลูกค้ามันจะรักกันไปเองโดยอัตโนมัติอย่างเงี้ยต้องคัดดีที่สุดมาให้ลูกค้าเราราคานี่ฝรั่งแช่บ๊วยเริ่มต้นจาก85 90 95แล้วนี่จัมโบ้ใหญ่ๆคือ100อย่างมะม่วงสมมติกลางปีมีแค่ตัวเขียว3รสมันก็จะกระโดดมาตรงที่90 95จัมโบ้100มะม่วงมันฝรั่งมามันก็จะกระโดดมาอยู่ที่55อย่างอันนี้ขีดละ25โลละ230ถ้าใครจะซื้อไปแช่เย็นสัก1เดือนก็230มันก็คุ้มเขาก็เอาแต่โดยส่วนมากลูกค้าก็จะชอบเอาครึ่งกิโลเพราะมันได้หลายอย่าง น้ำจิ้มมี4ตัวค่ะ มีกะปิ มีพริกเผ็ด มีหวาน มีบ๊วย มันก็จะเป็นสูตรของร้านเราเนาะ ร้านคุณอีทฝรั่งแช่บ๊วยวังหลัง ตั้งอยู่ที่ตลาดวังหลังซอยกลางนะคะ วังหลังแยก8ค่ะ เข้ามาทางซอยอรุณอมรินทร์22ค่ะ หรือใครมาไม่ถูก search เข้าไปร้านคุณอีทฝรั่งแช่บ๊วยวังหลังก็ขึ้นนะคะ หรือว่าจะโทรมาเบอร์ 0918724795 ค่ะ ร้านเริ่มเปิดตั้งแต่9โมงเช้าปิด5โมงเย็นค่ะ เปิดขายทุกวันไม่มีวันหยุดขอบคุณมากค่ะ